Ford Everest นะครับคันนี้ติดชุดแร็คจักรยานของ Thule นะครับตัว velocompact สามคันนะครับผม อ่าอุปกรณ์นะครับผมตัวสัญญาณไฟจะติดตามสัญญาณไฟรถนะครับผมมีหรี่นะครับเบรกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพาหมากไฟสองป้ายนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับผม จะมีชุดกุญแจล็อกกันขโมยนะครับสำหรับจักรยานแต่ละคันนะครับอ่านี่มีทั้งหมดสามคันนะครับผม สองนะครับ ส่วนตัวจักรยานนะครับ จะมีตัวฐานวางล้อนะครับ จะมีสายรัดล้อทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวแร็คจักรยานเองนะครับ จะมีตัวล็อกกุญแจนะครับการขโมยของอุปกรณ์นะครับผม ตัวปลั๊กไฟจะเป็นสัญญาณไฟขนาดเจ็ดพินนะครับผมเสียบเข้าที่ปลั๊กนะครับ จะติดตามสัญญาณไฟรถนะครับผม ต่อไปจะเป็นตัวที่เปิดท้ายนะครับ ตัวนี้ใช้สามารถใช้ขากดได้เลยนะครับ ดันเข้านะครับผมแล้วทิ้งลงมานะครับ สามารถเปิดท้ายรถได้นะครับ ไม่ชนนะครับผม นี่นะครับ สามารถปล่อยทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ไม่มีหัวจับนะครับผมพอใช้เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ถ้ามีเซ็นเซอร์เท้าสามารถใช้เซ็นเซอร์เท้าได้ตามปกตินะครับผม ปิดแล้วดันจักรยานขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับ Ford Everest นะครับผมติดชุดแร็คจักรยานของ Thule นะครับ velocompact สามคันครับผม